นี่ทุกคน ตัวโคตรใหญ่เลยครับโอ้โห ทุกคน
ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Jaynoiz นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ศาลาพระกระเชนะครับผมหรือหมู่บ้านพระกระเชนะครับตรงนี้ วันนี้นะครับเราเนี่ยจะ ลงไปหาปลานะครับทุกคนนี่นะครับ เราก็ไปกับเพื่อนๆ 2-3 คนนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงแม่ตื่นอีกประมาณหลายโลอยู่นะครับ
30 กว่าโล
30 กว่าเนาะเดี๋ยวตอนนี้นั่งพักกันชิวๆครับอีกแป๊บหนึ่งเราลงไปนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาใกล้ถึงแม่ตื่นแล้วนะครับนี่นะครับ ดูบรรยากาศทุกคน ไม่ค่อยสวยนะครับ ฝุ่นเยอะนะครับช่วงนี้ นึกดู รถยนต์เห็นเปล่าโน่นนะครับทุกคนโอ้เราต้องลงไปอีก หลายโลอยู่นะครับกว่าจะถึงนะครับผม โอเคลุยกันต่อนะครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับดูเริ่มครับ เอาละครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับดูนะครับ ได้หรือเปล่าครับ เอาละครับดึงขึ้นมาแล้วครับเอาละดึงขึ้นมา ว่ายังไงเอาเหมือนจะติดนะทุกคน
หน้าบ่ ยับเปยะ
โอ้โห
ยัดตัว
ไกลเกินนะครับไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะทุกคนอากาศไม่ค่อยดีอันนี้ดอยม่องจองครับ
นี่ย น้องก็เลยยันโอ้เลยคนอยู่นะอะไรไอ้တော့แม่นอนคอเลยกว่า
ดอยม่องจองโอ้โหบรรยากาศโคตรดี มีแต่ฝุ่น PM 2.5 นะครับ
ดีดาวแล้วเราด้วยเนาะ
ควินละ ควินละ
เอานี่นะครับ
เอาไปชี้ได้กันละรู้ชิเนาะ เอาที่เต็ม ที่เต็มครับไปที่เข้าก่อนว่าไม่จุดชมเยอะ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงลงกันนะครับทุกคนตอนนี้เรา กินกันเสร็จก็จะลงนะครับเต็มที่ไปแล้วครับ
ฮาลาได้ไหมเด็ก ได้ไหมมั้ง
หวานเจี๊ยบนะครับ
เอาไป
นี่นะครับอุปกรณ์นะครับ
อุปกรณ์ในการหากู้นะฮะเห็นไหมแต่นะ
สุดยอดไหมล่ะครับทุกคนดูโอ้โห
สุดยอด
ขอให้เจอนะครับ
ก่อนน้ำก่อน น้ำเปิ้ล
อากาศ
น้ำเปิ้ลหน่อยอ่ะ น้ำรอยล่ะ
ก็โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ กินข้าวเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ จะลงน้ำนะครับ ก็จะ ลงนะครับแต่ว่าแต่จะให้เพื่อนหาปลาก่อนนะครับทุกคนเรายังไม่หานะครับเสียสละให้เพื่อนนะครับผมเพราะว่าหน้ากากมีแค่3 อันนะครับเรามากัน4 คนนะ โอเค
เว้ยพอละ
นี่นะครับเน็ตไอดอล
ไอดอล
นี่ครับ แนะนำตัวหนะครับ
ชื่อลาน้อยนะครับ
คนนี้ชื่ออะไรครับชื่อนุกน้อยครับ
เงาะ โอ้ยบอกดู
นุกน้อยนะครับผม
น้อย วันนี้จะโชว์สเต็ปในการหาปลานะครับทุกคน มาดูว่าจะได้หรือเปล่า
ลูกกระดุก <laughs> กระดุก
โอ้ใช่เลย
เอาละครับลงไปแล้วครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ว่ายังไงในนกคือ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอจบ
ไม่มีอะไรเลย มีเดี๋ยวปิดปลาแปลฟัง
โอ้โห คืนนี้เราก็มาอาบน้ำที่นี่นะทุกคนดูครับมีครบนะครับผมใครไม่รู้มาแขวงไว้นะครับ
ครบ ไม่เผื่อมาแล้วจ้ะ วันนี้เรามาเอากลับไป
ซึ่งแบบอากาศดีมากครับร้อนมากครับทุกคน
ร้อนแรง
เอาแล้วครับลงแล้วครับ ดูว่ามีหรือเปล่าทุกคน นี่นะ ไม่มีอะไรนะครับอ๋อนี่นะครับทุกคนใหญ่ป่ะครับ โอเค เอาแล้วเอาแล้วเจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่า น่าจะเจอนะทุกคนเอายิงไว้ครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อิลูใหญ่อยู่นะครับทุกคนตรงนี้โอ้โหโอ้โห
เป็นไงฝีมือ
นี่นะครับโอ้โหแก้วนะครับตรงนี้ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย ว้าวสุดยอดนะครับนี่นะครับลาน้อยนะครับผม ลาน้อยบอกว่ามีหลายตัวนะครับตรงนี้ จะให้ลองลงดูอีกครั้งนะครับ เอา ไม่มีแล้วนะครับ เอายิงไปแล้วครับทุกคน รอบนี้โอ้โหติดอีกแล้วนะครับโอ้โหยอดไปเลยครับผมโอ้โห ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิ้ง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 เฮ้ยคนนี้
อุ้ย
มีหรือเปล่า น่าจะมีอยู่นะครับทุกคน เอายิงไปแล้วเป็นยังไง
ว้าว
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ควัดคิวไปทุกคนนี่นะครับสี่ตัวที่สี่นะ ควัดคิวนะครับดูว้าวยอดครับ โหดกว่าในเกมอีกนะทุกคนควัดคิวไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะได้ mega kill หรือเปล่านะครับดู ว่ายังไง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเจออยู่นะครับ เอายังไงไม่เจอ
เอาเลย <coughs> แหวนดูเลยขามือไว้เหรอ
ครับ ดูว่าจะได้เมกาคิวหรือเปล่านะครับดู เจออยู่ไหมเจออยู่ไหม เจออยู่เปล่าเจออยู่เปล่า ว่ายังไง เราไม่เจอนะครับผมได้แค่ ฟักคิวนะครับผม แต่ว่าด้านบนยังมีนะ เมกาคิวจะติดต่อหรือเปล่านะครับ5ตัวนะครับทุกคนติดต่อหรือเปล่า เจอไหมเจอไหมเจอไหม เจอเปล่า โอ้ยให้เจออยู่นะเจอไหม เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอากลับไปที่เก่าว่ายังไง เอาละครับ เอา โดนไหม เอาว่ายังไงทุกคนเมกาคิวหรือเปล่านะครับ
โอ้ตัวนี้
โอ้โหเมกาคิวนะครับแต่ว่าตัวนี้ เล็กมากนะครับ แต่ว่านี่นะครับนกน้อยนะครับผม จะได้มา1ตัวนะครับดูกันว่าจะใหญ่หรือเปล่า ใหญ่เปล่า นี่นะครับดูหน้าดูตาคนมาหานะครับโอ้โหโอ้โหหล่อเหลานะครับสดนะครับผมลูกสองเฮ้ย เอา นี่นะครับทุกคนสุดยอดไปเลยนะครับเอาละครับด้านห้าจะยิงนะครับ เอายิงไปแล้วทุกคน ระยะหวังผลด้วยนะครับ ว้าวโดนนะครับ เดี๋ยว เอา
ตัวเล็กนิดเดียว
เล็กนิดเดียวนะครับเล็กเอาหมดนะครับทุกคนเพราะว่าเรายิงแล้วมันบาดเจ็บทุกตัวนะครับ นั้นเราก็ต้องเก็บให้หมดนะครับ จะเล็กจะใหญ่นะครับเพราะว่าเรายิงมันบาดเจ็บไปหมดแล้วทุกคน เอายิงไปแล้วนะครับ ว้าวโดนอีกแล้วนะครับ โอ้ตัวนี้ก็ ใหญ่อยู่นะครับทุกคนสุดยอดไปเลยนะครับ เอาดึง โอเคโอ้โห ใส่ในกระเป๋า จะขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ว่าลาน้อยยิงแล้วนะครับ ตัวนี้โดนที่ห่างนะ
เยอะ วันนี้ปลาเยอะจัด
เอา นี่สายนี้ก็ถือว่าโอเคนะทุกคน ยิงไปแล้วครับ เอาครับสายนี้จะใหญ่หรือไม่ครับผมพี่น้อง
โอ้ย
ว้าว
ปลาตัวนี้ใหญ่กว่า
โอ้โหตัวนี้ ใหญ่กว่าที่ได้เมื่อกี้นะครับ ว้าวลาน้อยสุดยอดไปครับได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ยนำไม่ท่วงครับอ่ะคือ โอเค โอ้โหที่นี้ที่เดียวนะครับทุกคน ไม่มีคนมาดูนะครับตรงนี้ เอาตั้งท่าจะยิงแล้วหรือเปล่าว่ายังไง
วันนี้อย่าที่ผัดด้วยต่อไปเรามา
เอายิงไว้แล้วเหรอ ยิงไว้แล้วทุกคนเอาไว้ยังไง ที่ โอ้โหโดนอีกแล้วนะครับ โอ้โหที่เก่าทุกคน ไป กดนะ เอา ไม่ใช่คนที่ นี่ว้าวตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย น้อยหอมน้อยเจอนะครับทุกคนเอายิงไปแล้วครับว่ายังไงครับพี่น้อง ดึงออกมาแล้วโอ้โห สุดยอดไปเลยครับ ไม่เห็นไม่ทันได้เลนนะทุกคนแต่ว่าโอ้โหโดนไว้นะครับ ใส่ในกระเป๋าไว้เด้อนี่ครับกระเป๋ามาก็ใส่ในกระเป๋าไป โอเคนะครับนกน้อย โอ้โหแบบ ยิงแบบรวดเร็วมากนะครับทุกคน ไม่ปล่อยให้ปลาได้หนีเลยนะครับ ไม่ปล่อยให้ปลาได้ตั้งตัวเลยนะ โอ้เสียดายไม่ได้เอาแหมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ตอนนี้เรามาดู ปลาที่เราได้กันตอนนี้นะครับอันนี้เพิ่งลงไปแบบแค่ที่เดียวนะทุกคน
ปาดบุเลย
โอเคตัวเดียวนะครับ นี่นะทุกคน ลงแป๊บเดียวนะครับอันนี้คือแบบที่เดียวนะครับที่ดูเลยครับทุกคนดู ที่เดียวนะครับ yes ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนต่อนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้เราจะไว้ตรงนี้นะครับ ที่เราลงด้านล่างเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเราขึ้นมาฝั่งนี้มันไม่มีที่ให้ดูเท่าไหร่นะครับ โอ้โหสองตัวอยู่นะครับ <laughs> สองตัวอยู่นะทุกคนสองตัวอยู่ดู โอ้โหแพ้นะครับแพ้สองคนนี้นะครับแพ้ลาน้อยนะครับลาน้อยได้แบบ10เกือบ10ตัวนะครับ น้อยน้อยน้อยตรงนู้นนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหหนีไปทุกคนเห็นเปล่า โอ้โห หนีไปเลยครับ ตัวใหญ่นะครับที่หนีเมื่อกี้นะทุกคน
โอ้ย
โอ้โห
มันปีแล้วเลย
โอเคนะทุกคนตัวที่วิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับ เสร็จฝีมือลาน้อยไปแล้วนะครับดู โอ้โหนึกว่าตัวใหญ่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับเอาใส่ในถุงนะครับ อันนี้นะครับทุกคน ตัวนี้แล้วนะครับ
โอ้ยเลือดไหล
โอ้โห นิดเดียวนะครับไม่ค่อยใหญ่นะครับนี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงกันดูกันตรงนี้กันนะครับ มาดูกันว่าเจนน้อยจะได้หรือเปล่านะลงครั้งแรกของผมนะครับ เราลงกันเลย ดูว่ามีหรือเปล่านะครับตรงนี้
ยิงแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า
โอ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เจอแล้วนะครับทุกคน ยิงไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะโดนหรือเปล่าครับ
เอาละครับทุกคน
ได้นะครับ
ยิงไม่ได้หรอกแต่ว่าจับได้นะครับ
<laughs>
แหลมคมเลยนะทุกคนดู หักไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้นะครับ ไป นี่
โอ้โห
ว้าวทุกคนดู
แจ๋วแจ๋วใหญ่มากครับ
สุดยอดไปเลยครับโอ้โห
โดนไหมครับโดนไหมครับ
แหมตัวใหญ่มากครับทุกคนดู
<laughs>
เฮีย
โอ้นี่ทุกคน ตัวโคตรใหญ่เลยครับโอ้โห หัวแตกแล้ว นี่ครับ
แค่ตัวเดียวตัวเล็กตัวเล็ก
Jaynoiz ก็ได้ครับ
ทุกคน ยอดเลยนะครับปลาสร้อยนะครับ ดู
แจ๋ว
โอ้โห ใส่จับไว้จับไว้
โด
โอ้ยใหญ่มากเลย
นี่นะใหญ่นะทุกคนว้าว นี่นะครับ อันนี้คือแบบยังไม่รวมกับในกระเป๋านี่นะอันนี้ก็คือที่เราได้นะครับผม อันนี้3คนนะครับ
สี่อันนี้คนเดียวนะเยอะเลยอ่ะ
อันนี้ ของไอ้โรยนะ นี่ ว้าวทุกคนดู ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับดูตัวอะไรวะ ดูตรงนี้ ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ